รีวิวเครื่องชง Arora สอง สเปคร้านขนาดกลาง สองร้อย แก้วต่อวัน พร้อมสูตรกาแฟ เมนูพิเศษ ลาเต้ ออริจินอล กาแฟนมที่ไม่ใส่ครีม เหมือนจะง่าย แต่ทำให้อร่อยยากมาก เพราะต้องทำให้ช็อตกาแฟนัว ทานง่าย ป่ะ ไปดูกัน เฮียแชร์เทคนิคไว้ให้ ขั้นตอนแรกเตรียมเมล็ดกาแฟ เมล็ดโถหลัก เฮียใช้เป็นไทย เบนบราซิล เครื่องบด เอ เจ็ด ตั้งเวลา หกจุดห้า วิ กาแฟที่ใช้ ยี่สิบ กรัม อัปเกรดถ้วยชง เพิ่มลูกเล่นสักหน่อย เฮียใช้ลายนิก้า เพิ่มความหวาน ใส่กาแฟเหมือนเดิมตามสเต็ป เกลี่ย เคาะ หมุน แทม
เธอเธอที่รัก ฉันคิดถึงเธอเธอเธอไม่พัก
สูตรตั้งค่าเครื่องประจำร้านเฮีย อุณหภูมิหม้อต้ม เฮียชอบที่ เก้าสิบสอง องศา เทคนิคเล็กๆ ชงคั่วเข้มให้นุ่ม รสชาติที่ได้ใกล้เคียงกับเครื่องรามา
ร้านกาแฟ
อุณหภูมิหัวชง เฮียตั้งที่ แปดสิบห้า องศา อยากให้โทนกาแฟละมุน ไม่ขมเกินไป รอบนี้กาแฟคั่วใหม่ ต้องคายแก๊สเยอะๆ เฮียตั้ง Pre-infuse ช่วย สาม วิ เริ่มใช้ กดไล่น้ำ ปรับอุณหภูมิหัวชง แอบขายของนิดนึง น้อง Arora สอง เดือนนี้มีโปร แถมตาชั่งด้วยนะ รุ่นนี้นิ่ง เสถียรมาก พร้อมแล้วปัดสายเบาๆ เครื่องสกัดกาแฟออกมาหอมมาก สังเกตเสียงปั๊มโรตารี่โคตรเงียบ ตัวหน้าปัดแสดงเวลาสกัดและอุณหภูมิหม้อต้มขณะชง แรงดัน เก้าถึงสิบห้า บาร์ แบบมาตรฐาน โปรไฟล์สกัด น้ำกาแฟ สี่สิบห้า กรัม เวลา สามสิบ วิ ส่วนผสม ลาเต้ออริจินอล สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ นมสด หนึ่งร้อยสิบ หวานกลาง น้ำเชื่อม สิบห้า ค่อยๆริน กาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟเข้มๆ คิดถึงร้าน Number สามสิบหก บ้างนะ ขายของแบบเนียนๆ ขอบคุณครับ สังเกตช็อตและรสชาติ ตัวนี้คือคมจริง สเปคน้องชงต่อเนื่อง สองร้อย แก้วต่อวัน บวกบวก ระบบต่อน้ำตรง ในราคา หกหมื่น ตัวนี้เฮียหลงรัก เมนูพิเศษประจำเดือน เกอิชา คาปูคอฟฟี่ปั่น คลิปนี้เฮียแชร์สูตรไว้ให้ แวะมาชิม หรือทำตามได้เลย ง่ายมาก ใช้กาแฟคั่วระดับกลางค่อนเข้ม ยี่สิบ กรัม เมล็ดโถหลัก เฮียใช้เป็นสูตรไทย เบนบราซิล สเต็ปร้านคาเฟ่ก็จะดูเร็วหน่อย ลืมแนะนำไป บาเลต้า น้องแนน ผู้จัดการร้านเฮีย สาขาชลบุรี แวะมาชิม ฝีมือน้องได้นะ อร่อย เข้ม ถึงใจมาก สกัดน้ำกาแฟ หกสิบ เวลา สามสิบเก้า วิ สูตรแก้ว สิบหก ออนซ์ นมข้นจืด หกสิบ นมข้นหวาน ห้าสิบ นมสด ยี่สิบ ค่อยๆริน กาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า คิดถึงกาแฟเข้มๆ คิดถึงร้าน Number สามสิบหก บ้างนะ ตามด้วยน้ำแข็งเต็มแก้ว สิบหก ออนซ์ หรือว่า สามร้อย กรัม แอบอวด เครื่องปั่นรุ่นใหม่ น้องคือดีมาก มีระบบออโต้ กระแทกน้ำแข็งแบบอัตโนมัติ แต่งแก้วด้วยซอสช็อกโกแลตเพิ่มความน่ากิน สูตรปั่นร้านเฮียจะปั่นแบบเหลวหน่อย เฮียชอบ feel แบบดูดได้หมดแก้วโดยไม่ต้องรอ ปิดด้วยฝาวิป ท็อปปิ้งด้วยวิปครีมยั่วๆ ชื่อเมนูน้องเกอิชา คาปูปั่น ท็อปปิ้งอีกนิดด้วยคุกกี้เมล็ด แก้วนี้ แปดสิบห้า บาทเหมือนกัน รับรองอิ่มคุ้มแน่ ขอตามกระแสหน่อย